ตอนนี้เราออกจากริเวอรี เพื่อที่จะมุ่งหน้าไปดอยช้างนะครับ
ใช่
ติดต่อรถ ไว้ชื่อคุณตี นะครับเผื่อใครมาก็เดี๋ยว ผม ใส่ไว้ใน รีวิวให้ อันนี้ กำลังมุ่งหน้าเพิ่งออกจากริเวอรี เห็นคุณตีบอกว่าจะไปอีกประมาณชั่วโมงโดยประมาณนะครับ ก็ ให้ให้มองแต่เส้นทางไว้ก่อน เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปตรงเนี้ย
บริการดีสุภาพ และใส่ใจดีมากครับ
เนี่ยเนี่ยดอยช้าง ใกล้ๆเสาไฟเนี่ยมันเป็นโหนกๆอยู่ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นเดี๋ยวลองซูมดูนิดนึง ขึ้นไปนอนบนนั้นแหละครับ
อันนี้เขาเรียกอ่างอ่างเก็บน้ำห้วยซ่านครับ
อ๋อ
น้ำแดงเลยครับ ปกติน้ำจะจะจะใสอยู่ครับ
จะใสเหรอครับ น้ำแดงนี่แสดงว่าน้ำป่าลงมาหรือเปล่าเนี่ย
ครับน้ำน้ำน้ำน่าจะลงมาในอ่างครับ อันนี้
นั่นคือทางใช่ไหม
อันนี้จะเป็นทางน้ำลดครับ
ทางน้ำล้นนี่น้ำ จะมีน้ำอ่ะที่ต้องลุยน้ำ
อ่ะ
ใช่ครับเราต้องลุยน้ำเนี่ยครับ
หน่อย เนี่ย
โอ้น้ำเยอะจริงด้วยครับ
อ้าวแล้วคุณตีจะไปได้เหรอ
ไปได้อยู่ครับ
เนี่ย อันนี้มันจะเป็นอย่างนี้ตลอดเลยใช่ไหมครับ
เป็นอย่างนี้ตลอดปีครับ
เนี่ยนี่ก็คือทางน้ำล้นนี่นี่เป็นอยู่ในเส้นทางนะครับไม่ใช่ว่าจากฝนตกแล้วน้ำท่วมหรืออะไรไม่ใช่นะครับ มันเป็นเส้นทางที่ ที่น้ำจะล้นมา
แป๊บหนึ่งนะคะ
จาก บ่อเก็บน้ำตลอดเวลา เพื่อ เพื่อมาลงทางนี้ และถนนมันอยู่ระหว่างกลางเพราะฉะนั้นนี่ไม่ได้เกิดจากน้ำท่วมหรืออะไร มันเกิดมันเกิดจาก ปกติทั่วๆไปที่คนใช้เส้นทางนี้ก็คือทางน้ำล้น นะครับเป็นทางน้ำล้น เนี่ยครับน้ำมันจะล้นลงมาเขาจะทำสันไว้เห็นไหม ที่มันต้องล้นตลอดก็จะเราก็จะเห็นตะไคร่แหละ เออเนี่ยแค่นี้ช่วงนิดนึง น่าจะประมาณสักสิบกว่าเมตร นะครับแล้วตอนนี้เราก็จะไต่ขึ้นต่อแล้ว นี่คือทางขึ้นดอยช้างอีกด้านคุณตีอันนี้ด้านด้านของอะไรนะครับที่
เออด้านบ้านหมู่บ้านห้วยซ่านครับ
ด้านหมู่บ้านห้วยสร้างนะครับมันขึ้นได้สองทางขึ้นทางอำเภอแม่สวยอะไรนั้น
อำเภอแม่สวยครับ
ก็ได้อีก ก็ได้อีกทางหนึ่งนะครับนี่ก็ผ่านมาแล้ว นะครับไม่ไม่ต้องตกใจว่ามันเป็นน้ำท่วมทางหรืออะไรไม่ใช่อันนี้มันจะเป็นอย่างนี้ตลอดทั้งปี ถึง tramont แล้ว นะครับให้ดูนี่ tramont
มาแล้วอะไรเงี้ยหรือว่า เพราะว่าสุกกันในนี้ฝนมันเพิ่งตกหนักมากนะมันแดงนิดนึงนะ
อะไรนะครับ
เห็นพี่อะเอาอะไรนะชาข้าวโพดให้แม่นะ ก็ยังถามแล้วเราจะได้ไหมอะพี่
นี่ครับที่พักบนดอย ชื่อว่า tramont นี่เป็นห้องพักของเรา และนี่ก็ห้องพักอีกแบบหนึ่ง อ่าลักษณะจะคล้ายๆเต็นท์แต่มันก็เป็นตึกแล้วนะครับแต่อันนี้ห้องน้ำรวม ของเราจะมี ห้องน้ำในตัว อ่ะเปิดเข้าไปดูในห้อง ป๊าบ นี่ อุ๊ย นี่ นี่นะครับในห้อง ก็จะประมาณนี้ Facility นะครับมีแอร์ มีทีวี มี มาแชล นะมีอะไร มีกาแฟดริปมีน้ำให้ นะครับมี Wi-Fi ให้ ดู นี่คือที่พักบนดอย ดอยช้างนะครับชื่อว่า tramont เราตามมาดูอะไรอย่างอื่นอีก เมื่อกี้ผมบอกแล้วว่ามีห้องน้ำในตัวที่นี่ นะครับ แม่เปิดไฟตรงไหนวะ นะครับนี่เป็นส่วนของ แต่งหน้าแต่งตัวตู้เย็นนี่ มาดูตู้เย็น มีอะไรบ้าง อุ๊ยโค้ก เอ๊ะเห็นเดิมเขามีเบียร์ให้ไม่ใช่เหรอ
ไม่มีเขาซื้อมาเอง
มีแต่ก่อนมีให้ขวดหนึ่งแต่นี่เดี๋ยวเขาจะไว้ไวไอ้นั่นไง นี่นะครับเออเป็น พวกของใช้ ที่นี่มีให้ยันแปรงสีฟันอ่ะ ก็โอเคนี่เป็นส่วนของ walk-in closet ก็เป็นส่วนแต่งตัวมีกระจกให้ กระเป๋าของเราอยู่นี่ชั้นวางของอ๋อมีถุงผ้าให้ด้วย นะครับเผื่อ เดินออกไปพบปะชาวบ้าน นี่เปิดประตูตรงนี้อะไรเอ่ยลมโกรกเข้ามาเลยนี่ โอ้ โซนอาบน้ำแน่นอนนั่นไง นะครับนี่เป็นโซนอาบน้ำ นี่เป็น อ่างคู่ด้วยนะ โรแมนติกนี่คือห้องน้ำนี่คือที่พักบนดอย นะครับ ทะลุออกมา ด้านนอกได้ก็ปิดประตู นะครับ นี่ก็ ให้เห็นว่า เนี่ยคือที่พักบนดอยของเรา วันนี้ จะเป็นอย่างนี้ อ่าในห้องน้ำไม่มีประตูอ๋อมีประตูแต่มีม่านด้วยนะครับ เอ๊ะห้องสว่างแล้วขาวโพลนเชียว ไฮไลท์ของห้องนี้ แตนแตนแตน นี่ไงครับ นี่คือวิวของห้องนอนของ tramont อ่าพาออกไปดูวิว โอ้ยมันสบายตาจริงๆอ่ะ ลมดีด้วย นะครับเนี่ยดูผ้าเพื่อปลิวต้องหมอนนี่เอาทับไว้นะ เพราะมันปลิว มีต้นขนุนด้วย เรามาดู ตรงนี้มีอะไรบ้าง ก็มีวิว ดอยให้เห็นโอ้เป็น layer ที่ค่อนข้างสวย ตรงนั้นหลาย layer นะครับนี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสาม สี่สลับไปนี่ก็เป็น layer ถ้าวันนี้ฝนตก พรุ่งนี้หมอกแน่นอน นะครับแต่เราก็ไม่ได้ คาดหวังว่า ว่าจะมาเจอหมอกแต่ช่วงนี้มันหน้าฝนแต่ผมมาเชียงรายสองวันนี้ไม่มีฝนเลยอ่ะ ผมภาวนาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าอย่าให้ผมเจอฝนที่มันหนักหน่วงอะไรเลยแล้วก็เชื่อไหมตั้งแต่ลงเครื่องมา บนเครื่องบินประกาศว่าที่สนามบินมีฝนนั่นแหละผมลงมาเนี่ย จนขึ้นแท็กซี่ไปเข้าที่ริเวอร์ลีผมไม่เจอฝนเลยเจอแต่แดด ก็ขอบกราบขอบพระคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ ได้ช่วยให้ ผมไม่เฉอะแฉะไม่มีอันตรายนะครับ อ่ะจากวิวภูเขาแล้ว ย้อนมาหน่อย แตนแตนแตนจากคุชชี่ ของนี่แหละคือไฮไลท์ของ tramont ห้องที่ผมถ่ายมาทั้งหมดนี่ จะมีห้องนี้เพียงห้องเดียว ถามว่าจองนานไหมตอนนี้ถ้าใครจะมานี่จองก็ ปีหกหกแล้วครับ เฉพาะห้องนี้นะครับ และอีกสองห้องที่ถ่ายให้ดูตอนต้นก็เช่นกัน เซตแรกในการบริการของ tramont เมื่อเรามาถึงนะครับก็จะมี afternoon tea ให้หนึ่งเซต ท่ามกลางบรรยากาศแบบนี้ บรรยากาศยามเช้า อีกสักนิดหนึ่ง เดี๋ยวเตรียมจะมาเสิร์ฟอาหารเช้าแล้ว นะครับ ที่ดริปกาแฟ อะไรต่างๆ Good morning with breakfast มีอะไรเอ่ยวันนี้ ไข่ข้าวต้มไก่ ก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับอาหารบนดอย อุ้ยมีโยเกิร์ตใส่มะม่วงด้วย น้ำส้ม ดีจัง ที่นี่อาหารนะครับก็ มาถึงค่าใช้จ่าย ผมยังไม่บอกให้ติดต่อเองว่ามันเท่าไหร่อะนะ เอ่อ ค่า มันจะรวมไปด้วย afternoon tea เซตแรกตอนบ่ายสามที่เขารับ แล้วก็ เอ่อ หมูกระทะหรืออาหารตามสั่งอะไรก็ได้ง่ายๆนะ ไม่ไม่ไม่ใช่อาหารที่ตาม ครัวของโรงแรมไม่ใช่อย่างนั้น เพราะมันมีอยู่แค่ เขารับแขกได้วันละสามชุดเท่านั้นเอง แล้วก็ห้องแบบนี้มีห้องเดียว นะครับ เดี๋ยวว่างๆแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูห้องอีกสองไทป์แต่อันนั้นเป็นห้องน้ำรวม เพราะว่ามันไทป์มันจะเล็กกว่า อันนี้ค่อนข้าง private ซึ่งใครจะจองตรงนี้เนี่ย เออมัน ตอนนี้คิวไปถึงปีหกหกแล้วอะ หมอกลงแล้วแม่
อืม
คิวคิวไปถึงปีหกหกแล้ว ตอนผมจองที่มาพักที่นี่วันที่ยี่สิบสามพฤษภาเมื่อวานนี้เนี่ย เออ น่าจะจองตอนกุมภาแล้ว แล้ววันที่ให้เลือกอ่ะมันน้อยผมถึงต้องเลือกเป็นวันธรรมดา นะครับ ซึ่งวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เนี่ยยังไงก็เต็ม คนก็ต้องมา มามาแทรกตรงนี้แล้วก็หาวันพักร้อนมาเองหรืออะไรมาเอง เพราะเนื่องจากว่า เออมันมีห้องเดียวที่เป็นจากุชี่นะครับ มันมีห้องเดียวหมอกเริ่มมาแล้วตอนเวลาแปดโมงกว่าๆ เมื่อเช้ารอหมอกไม่มา ตอนนี้มาแล้วสายๆ พอดีเมื่อคืนฝนตกไง แต่ที่นี่มาอยู่นะครับ เรื่องไฟเรื่องน้ำแอร์มี ไฟเนี่ยมันอาจจะมีดับบ้างแต่เมื่อคืนผมไม่ดับเลย อันนี้จากจากรีวิวมานะครับ แต่สิ่งที่ต้องระวังก็คือไฟต้องเปิดมากไม่ได้ พยายามใช้หรี่เลยหรือ หรือไม่ไม่ไม่เปิดไฟเลย เนื่องจากแมลงครับ ถ้าเป็นหน้าฝนนะไม่ใช่ว่าทุกหน้า เออแมลงจะเยอะมากแล้วเขาจะมีเครื่องดูดแมลงให้เราก็ต้องคอยเก็บ เวลาเราปิดบ้านทุกอย่างประตูเนี่ยต้องปิดให้ ให้ให้หมดทุกบานละ นะครับ หลังจากกินข้าวเสร็จต้องอยู่แต่ในห้องละ ไม่งั้นแมลงจะเข้า
อืมหมอกไม่เห็นสวยเลย
มันก็จะมีหลุดเข้ามาบ้างอะไรอย่างนี้
หมอกดำ
ก็นี่เป็นรีวิวรายละเอียด tramont ดอยช้างให้ เดี๋ยวผมจะไปถ่ายบ้านอีกสองไทยรู้สึกจะเป็นสิงคโปร์กับฮ่องกงมาพัก ที่นี่ส่วนมากจะเป็นต่างชาตินะครับ แล้วการจองก็จองในเว็บเพจ tramont ดอยช้างแล้วก็ แชทไปคุยกับเขานะครับ พอแชทเข้าไปเนี่ย ตารางวันประจำเดือน ของทุกเดือนจะขึ้นมาให้เลยว่าเดือนเช่นเดือนมิถุนาเหลือกี่วัน ที่จะมาได้ เดือน อะไรอะมิถุนากรกฎาอะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนเนี้ยคิวพวก High Season เนี่ยนะ เลยไปถึงปีหกหกแล้วอะตุลาพฤศจิกาของปีนี้ไม่ต้องดูเลย นะครับคิดว่าไม่มีแต่ก็ไม่แน่นะมีหลุดจองบางทีเขาจองแล้วมาไม่ได้ เขาจองแล้วมาไม่ได้ก็มีหลุดจองก็อันนั้นต้องต้องคอย ฝากแอดมินไว้นะครับ ไม่ไม่ไม่มีรับทางอื่น ก็ใครสนใจก็ลองมาดูหมอกเริ่มลงมาเยอะแล้ว เริ่มหนาตาแล้วในตอนแปดโมงนะครับ ดีครับที่นี่ถ้าจะมาพักผ่อน ถ้าจะมาพักผ่อนแล้วก็ อยู่แบบสบายๆเงียบๆโทรศัพท์ ใช้ได้การสื่อสารอินเทอร์เน็ตมี Wi-Fi นะครับ แล้วข้อสำคัญทีวีเนี่ยไม่ได้สนใจเท่าไหร่เวลาผมไปพักผ่อนเนี่ย แต่ส่วนใหญ่เนี่ยผมสนใจตัวนี้ Marshall นะซึ่งดีมากเลยถ้าถ้า ถ้าเขามีให้เนี่ยเราลิงก์กับโทรศัพท์เราก็จะฟังเพลงตามที่เราชอบเปิดได้ดีเพราะ Marshall เนี่ยเบสกับ treble มันค่อนข้างจะ โอเคเลยนะครับ ก็จะทำให้บรรยากาศมันดีขึ้นอีก วันนี้ก็เท่านี้ก่อนเดี๋ยวผมกินข้าวเช้าก่อน อ่าอันนี้เป็น ห้องอาหารนะครับของที่พักของ tramont เดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องอีกสอง type ห้องที่ผมพักเนี่ย เป็นห้องใหญ่สุดห้องจากุชี่นะครับแล้วก็จะมีเล็กๆอีกสองห้องไม่ใช่เล็กๆหรอกก็เนี่ยจะเป็นห้องลักษณะอย่างนี้ อันนี้ไม่มีห้องน้ำในตัวพอดีเขากำลังทำอยู่ นะครับ พอดีเขากำลังทำอยู่ เนี่ยลักษณะจะเป็นอย่างนี้ห้อง นะครับ เนี่ยมีคนมาขอถ่ายรูปไว้อีก เนี่ยจะมีอยู่สองห้องห้องนี้กับเนี่ยห้องข้างๆอันนี้เขายัง มีคนอยู่นะครับก็เลยไม่ได้ถ่ายให้ เนี่ย ก็จะเป็นอย่างนี้ นะครับ ไอ้ตรง นี้คือที่ห้องผมพักนี่แหละ ที่มีจากุชี่มีระเบียงมีอะไรเนี่ยจะเป็น ส่วนตัวเลย นะครับ เนี่ยก็วิวเดียวกันเกือบทั้งนั้นนะครับ อ่าออกมาจากห้องทีนี้จะเห็นว่าข้างในเนี่ยไม่มีห้องน้ำใช่ไหมครับของของทั้งสองห้องนี้อ๋อแขกออกแล้วนี่นะครับ นี่ก็จะเป็นห้องน้ำที่สองห้องนี้จะมาใช้นะครับ ก็จะเป็นวิวอย่างนี้ แปรงฟันอาบน้ำห้องน้ำนะครับ ก็จะเป็นตรงนี้ของสองห้องเล็กนี้ที่ใช้นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ แม่ไปดูห้องน้ำสิ
เป็นไงอะ
ก็ไปดู
ไม่
มันจะเป็นห้องรวมไงคะ
จะเป็นจะเป็นของใครของมันค่ะ
อ๋อจะเป็นของใครของมัน
ใช่ เราจะให้กุญแจ อันนี้สำหรับ season นี้นะคะ
อ๋ออ๋อ
พี่
season หน้า
ครับ
อ้อมขอสักรูปหนึ่งได้ไหมตรงเนี้ยค่ะ มันนานๆมาทีอะอ่ะพี่อ้อมก็ได้ค่ะ ขอแบบบ้านเนี้ยค่ะ
จบแล้วคุณนาย
พี่อ้อมจัดให้
อันนี้คงไม่ได้นะ
นี่นะครับ ประตูของ tramont ถ้าแขกต่อวันเนี่ย เข้าสองห้องนี้ เข้าห้องนี้ก็จะเช็คอินโดยประมาณบ่ายสามนี่นะครับ ประตูนี้จะปิดทันที ห้ามบุคคลภายนอกเข้านะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือปิดทันทีให้มาดูสถานที่นี่คือห้องอาหารอีกทีหนึ่ง
กัปตัน
ค่ะ
ตันอยู่ไหนแล้ว กัปตัน
และนี่ก็คือทางไปออกมาข้างนอกแล้ว ตรงระเบียงของห้องห้องไทยนี้นะครับ ลักษณะห้องไทยนี้จะเป็นอย่างนี้
เดินแบบนี้นะจะจับตรงนี้แล้วก็นี้
นี่ก็คือห้องอาหารเมื่อกี้ที่เรานั่งกัน แล้วก็นี่ก็คือห้องผมที่เป็นจากุชี่นะครับ นี่ก็คือวิว นี่คือ tramont ดอยช้างนะครับ เอ่อ เดี๋ยวจะลงเพจไว้ให้นะครับใน Facebook แล้วก็แชทติดต่อกับแอดมินเขาแอดมินเขาจะอยู่ในเมืองนะครับ
Wow!
อ่าเราออกจาก tramont มาแล้วนะครับกำลังจะเข้าเมืองแล้วก็ไปสนามบิน เวลาสบายๆเรากลับไฟสี่โมง ตอนนี้ก็เที่ยงนิดๆทันถมเถเพราะจะไปกินข้าวกลางวันข้าวบ่ายแล้วเพราะตอนนี้ยังอิ่มจาก tramont อยู่เลย ก็กินข้าวบ่ายก็ประมาณบ่ายๆแล้วก็เช็คอินเข้าไปเลย
อันนี้จะเป็นจุด
นี่เล็งไว้ว่าเออจะมากินร้านนี้ มาเหนือก็ต้องได้กินข้าวซอย ได้เวลากลับกรุงเทพแล้ว โอ้โห สัมภาระขากลับดูของเนี่ยไอ้ถุงขาวๆนั่นน่ะอันนี้ใช้ e-boarding pass ไม่ไม่เครื่องไทยมา ไม่เยอะเลย ชบาด้วย
ท่านผู้มีเกียรติครับเราได้นำท่านมาถึงท่าอากาศยานดอนเมืองกรุงเทพมหานครเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เรามาถึงก่อนกำหนดประมาณ สิบห้า นาทีครับ เพื่อความปลอดภัยกรุณานั่งประจำที่และยังคงงดใช้โทรศัพท์มือถือจนกว่าเครื่องบินจะจอดสนิท และสัญญาณแจ้งรัดเข็มขัดที่นั่งจะดับลงครับ โปรดใช้ความระมัดระวังขณะเปิดที่เก็บสัมภาระเหนือศีรษะและตรวจนับสิ่งของให้เรียบร้อยก่อนที่ท่านจะลงจากเครื่องครับ หากท่านต้องการความช่วยเหลือเมื่อมาถึงอาคารผู้โดยสารกรุณาติดต่อพนักงานภาคพื้นของเราครับ เพื่อความปลอดภัยในการเข้าสู่อาคารผู้โดยสาร กรุณาเดินตามเส้นทางที่กำหนดไว้และโปรดงดสูบบุหรี่ ภายในบริเวณอากาศยานยกเว้นบริเวณที่จัดไว้ให้ครับ ในนามของสายการบินแอร์เอเชีย กัปตันสุวัฒน์ นักบินผู้ช่วยจิติ และพนักงานต้อนรับทุกคน ขอขอบพระคุณทุกท่านครับที่ใช้บริการของเราในวันนี้ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้ต้อนรับท่านอีกในโอกาสต่อไปครับ ขอความร่วมมือท่านผู้มีเกียรติยังคงนั่งประจำที่ยังไม่ลุกขึ้นไปหยิบสัมภาระจนกว่าพนักงานต้อนรับจะประกาศเรียกแถวของท่านเพื่อลงจากเครื่องบินครับ สายการบินเอเชียขอขอบพระคุณและสวัสดีครับ